สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะพาทุกคนนะคะมาเตรียมแปลงผักนะ ตรงนี้นะคะต่ายได้เอาอิฐบล็อกมากั้นไว้นะคะทำเป็นล็อกๆทำเป็นแปลงแบบนี้นะคะต่ายเตรียมจะลงผักที่เป็นประเภทเลื้อยนะคะเนี่ยค่ะก็อยู่ใกล้ๆกันกับรางไม้ไผ่นะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมดินกันแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนใครที่ขึ้นแปลงนะคะ ก็พยายามมองหา อินทรีย์วัตถุนะคะ หรือว่าวัสดุที่เราหาได้ง่ายๆในบ้านนะ วันนี้เราจะมาเตรียมล็อกนี้นะคะเนี่ยค่ะ แปลงนี้ ล็อกนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรา ไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะต่ายก็จะใช้เป็น กาบมะพร้าวสับนะคะ ทุกคนก็จะโรยไป ให้ทั่วเลย ใบก้ามปูนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะใส่เป็น เป็นขี้วัวค่ะ ใครมีที่หมักแล้วนะคะ ก็ใช้แบบหมักแล้วก็ได้นะคะ หรือว่ายังไม่หมักนะ ก็สามารถที่จะใช้โรยไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องหมักดินตัวนี้ก่อนอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดมีนะคะ ก็ใส่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ใส่มีเหลืออยู่สองกระถางพอดีนะคะ เดี๋ยวจะใส่ ไปเลย อันนี้ต่ายได้ใส่ดินเก่าเพิ่มลงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดินเก่าเนาะ เพราะว่าดินเก่าที่ต่ายมีเนี่ย ก็เขาจะมีไส้เดือนอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะก็เลยเอาดินเก่ามาใส่ให้ไส้เดือนมาอยู่ในนี้นะคะ เมื่อใส่ครบทุกอย่างแล้วนะ เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พรวนๆเขา แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยคลุก อินทรีย์วัตถุกับปุ๋ยคอกนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน
โอ้ แล้วเหรอ
หลังจากนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวต่ายก็จะรดดินนะคะโดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมลงในน้ำใส่ไปเลยประมาณครึ่งขวด นะคะ แล้วก็ราดรดเลยค่ะ นี่เขาหมักนะคะเติมจุลินทรีย์ให้กับดิน หมักอยู่ในนี้
นั่งนี่รอบตรงนี้รอบตรงนี้ เออจะได้ใส่ง่าย ไม่
ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดินของเราอีกทีหนึ่งนะคะ พยายามใช้ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราหาได้นะ อ่าวันนี้นะคะเด็กๆนะคะก็ มาช่วยเตรียมแปลงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารอาลีนะคะ แล้วก็ พ่อกรนะคะ มาช่วยเตรียมแปลงผักนะคะ ก็วางอิฐบล็อก ในแปลงอื่นๆนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่มันเล็กมั้งอันนี้ใส่แล้วนี่